สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เปิดฉากมาด้วยบรรยากาศที่ต้องบอกว่า ตึงเครียดสุดๆ ไปเลยค่ะ
ใช่ครับ บรรยากาศมาขู่มาก
ลองนึกภาพตามนะคะ โรงยิมที่เกือบจะว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกอัปยศหลังการพ่ายแพ้ เสียงของหยางเวที่ตะโกนใส่ลูกศิษย์ตัวเองว่าขยะ
มันยังก้องอยู่ในหูของทุกคนเลย โดยเฉพาะหมาเหลียงที่เพิ่งแพ้ไป
ครับผม แล้วสถานการณ์มันก็บีบคั้นขึ้นไปอีก
ใช่ครับ แล้วจู่ๆหยางเวก็เรียกชื่อต่อไป ส่วนตู้ออกไป ซึ่งการเรียกชื่อครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรียกนักสู้คนต่อไปนะครับ แต่มันเหมือนการส่งสัญญาณว่าของจริงกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่เลยครับ เพราะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเซินตูคนนี้ไม่ใช่ตัวละครธรรมดาเลย เขาคือไพ่ใบสุดท้ายคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ของหยางเว่ครับ
การก้าวออกมาของเขาเลยเต็มไปด้วยแรงกดดัน รูปร่างที่ดูแข็งแกร่งเหมือนหินผา กล้ามเนื้อที่เห็นได้ชัดเจน หรือแม้แต่เสียงกระดูกที่ลั่นออกมาตอนขยับตัว คือมันเป็นการประกาศศักดาโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยครับว่าเขาแตกต่างจากคนก่อนหน้าอย่างสิ้นเชิง
เหมือนเป็นการข่มขวัญไปในตัวเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ในโลกของเรื่องนี้เนี่ยการแสดงออกทางกายภาพแบบนี้คือการบ่งบอกระดับพลังที่อัดแน่นอยู่ข้างในครับ
และเขาก็ประกาศตัวออกมาจริง ๆ ค่ะ ด้วยประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังมากว่า ระดับ 8 เซินตู เสียงทุ้มต่ำของเขานี่คือสะท้อนไปทั่วโรงยิมเลยนะคะทำให้ฝั่งตรงข้ามอย่างหยางเฟิงวู รู้ได้ทันทีเลยว่า คู่ต่อสู้คนนี้ประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
จากการต่อสู้เพื่อสั่งสอนมันกลายเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีที่แท้จริงแล้วครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าการปะทะกันครั้งนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง ทั้งในแง่ของพลังตัวละคร แล้วก็ทิศทางของเรื่องราวต่อจากนี้ค่ะ เซนตูยืนนิ่งเหมือนภูเขา ไม่ขยับก่อนเลย
ยืนคุมเชิงเลยครับ
ใช่ค่ะ เขาเลยตัดสินใจเป็นฝ่ายเปิดฉาก ด้วยท่าที่ชื่อสวยงามมาก หงไฟนางแอ่นร่ายรำ พุ่งเข้าไปปล่อยหมัดตรงใส่เซนตู แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับน่าแปลกใจมากค่ะ หมัดของเธอที่น่าจะรุนแรง กลับเหมือนจมหายเข้าไปในตัวของเซนตูเฉยๆ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย หนูสงสัยมากเลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอดูเก่งมาก มันเป็นเพราะอะไรคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และมันคือการที่ผู้เขียนกำลังโชว์ให้เราเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่ากำแพงของระดับพลังอย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ
กำแพงของระดับพลัง
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคู่ต่อสู้ของหยางเฟิงวูอาจจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่เซินตูอยู่ระดับ 8 ซึ่งในโลกของเรื่องนี้มันหมายถึงความแตกต่างกันคนละมิติเลย โดยเฉพาะพลังป้องกันครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความแรงของหมัดอีกต่อไป แต่เป็นคอนเซปต์ที่ว่า พลังโจมตีที่ต่ำกว่า จะถูกลบล้างไปเลยด้วยซ้ำ
โห
เหมือนเราเอาน้ำไปสาดใส่กำแพงเหล็กนะครับ มันเปียกแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเลย ฉากนี้คือการบอกเราว่ากฎเกณฑ์ด้านพลังในเรื่องนี้มันเด็ดขาดมากครับ
โอ้โห เข้าใจเลยค่ะ คือมันเป็นคนละชั้นกันเลยจริง ๆ แล้วในจังหวะที่หยางเฟิงวูตกใจนั่นเอง เสินตูก็สวนกลับทันที
ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือเลย
ใช่ค่ะ หมัดของเขานี่ถูกบรรยายว่าเร็ว แล้วก็หนักเหมือนอุกกาบาตเลยนะคะ หยางเฟิงวูยกแขนขึ้นป้องกันได้ทันก็จริง แต่ก็ถูกพลังมหาศาลซัดจนกระเด็น ถอยหลังไปหลายก้าวเลยทีเดียว
แล้วระหว่างที่ทั้งสองคนสู้กันเนี่ย บทสนทนารอบๆเวทีก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เราจะเห็นเย่ยูถามซิ่งเหมิงผู้เป็นอาจารย์ ด้วยความเป็นห่วงว่าศิษย์พี่หยางจะไหวไหม
อืม
ซี่ซิงเหมิงก็ยอมรับนะฮะว่าเซินตูแข็งแกร่งมาก แต่ก็ยังเชื่อในตัวลูกศิษย์ของตัวเอง ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามหยางเวยก็หัวเราะเยาะ และก็พูดอวดอ้างสรรพคุณของเซินตูใหญ่เลยครับ
อวดว่าอะไรบ้างคะ
บอกว่าเซินตูฝึกหมัดป่าเจี้ยกับเขามา 8 ปีเต็ม แถมยังมีพรสวรรค์ด้านพละกำลังมาแต่เกิด ไม่มีทางแพ้แน่นอน
ประเด็นเรื่องการฝึกฝน 8 ปีนี้น่าสนใจนะคะ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าเซินตูไม่ได้เก่งเพราะโชคช่วย แต่มาจากการทุ่มเทอย่างหนักจริง
ใช่ครับ มีที่มาที่ไป
ๆ แล้วหยางเว่ก็ดูเหมือนจะรีบร้อนด้วยนะคะ เขาตะโกนสั่งให้เซินตูใช้พลังทั้งหมดออกมาเลย แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้นค่ะ มีเสียงเหมือนสายน้ำไหลดังออกมาจากร่างของเซินตู
ใช่ครับ เสียงนั่นคือเสียงของสายเลือดที่พุ่งพล่าน ซึ่งเป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมาก มันคือการปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่สะสมไว้ออกมาพร้อมกันในคราวเดียว
โห
ในทางเทคนิคแล้วเนี่ย นี่คือการใช้พลังในขั้นกลั่นโลหิต หรือ blood refining stage จนถึงขีดจำกัดสูงสุดครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนการ overclock CPU ในคอมพิวเตอร์เลย
อ๋อ เข้าใจง่ายเลยค่ะ
คือการรีดเค้นศักยภาพออกมาเกิน 100%ผลที่ได้คือร่างกายของเขาจะขยายใหญ่ขึ้น เส้นเลือดปูดโปน ผิวกลายเป็นสีแดงจางๆ เพราะความร้อนที่แผ่ออกมา มันคือสัญญาณบอกว่านี่คือพลังทั้งหมดที่เขามีแล้วจริง ๆ ครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แต่หยางเฟิงวูก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ เธอเองก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาบ้าง ร่างกายของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงจากความร้อนเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือเส้นผมยาวของเธอถึงกับลอยขึ้นกลางอากาศเลยค่ะ
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอคะทำไมถึงมีปฏิกิริยาที่ต่างออกไปแบบนั้น
ตรงนี้แหละครับ คือจุดพลิกผันและเป็นหัวใจสำคัญของธีมในตอนนี้เลย ซิ่งเหมิงเฉลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับหยางเฟิงวู ไม่ใช่ผลจากการฝึกฝนในขั้นกลั่นโลหิตเหมือนเซนตู
อ้าว ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนครับ แต่มันคือพลังโดยกำเนิดที่เรียกว่า สายเลือดเทพสงครามหรือ War God's Bloodline ครับ
สายเลือดเทพสงคราม
ใช่ครับ มันคือพรสวรรค์ติดตัวที่ทำให้พลังหมัดของเธอเหนือกว่าคนทั่วไปในระดับเดียวกันโดยธรรมชาติ การต่อสู้ครั้งนี้จึงยกระดับขึ้นมาเป็นการปะทะกันของสองแนวคิดที่คลาสสิกมากๆ นั่นคือความพยายามที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงมา 8 ปีของเซนตู
ปะทะกับพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของหยางเฟงวู <laughs> โอ้โห กลายเป็นประเด็นเรื่องพรสวรรค์กับความพยายามไปเลย เหมือนเป็นคำถามที่ผู้เขียนโยนใส่คนอ่านเลยนะคะว่าระหว่างสองสิ่งนี้อะไรจะเหนือกว่ากัน
ใช่เลยครับ แล้วการปะทะกันของทั้งสองคนหลังจากปลดปล่อยพลังเต็มที่ก็รุนแรงขึ้นมาก
มากๆค่ะ หมัดของพวกเขาสร้างเสียงดังเหมือนฟ้าร้องเลย แล้วก็พื้นโรงยิมถึงกับแตกร้าวเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการแลกหมัดกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่มีใครยอมใคร ทั้งสองคนทุ่มทุกอย่างที่มีเข้าสู้ จนกระทั่งการปะทะครั้งสุดท้ายที่รุนแรงที่สุด ก็มีร่างหนึ่งถูกซัดกระเด็นลอยออกมา
ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็สร้างความตกตะลึงกับทุกคนในสนามเลยค่ะ
ครับ
คนที่กระเด็นออกมาคือเซินตู เป็นเซินตูที่พ่ายแพ้ค่ะ อย่างเว่ยถึงกับตะลึงจนอุทานว่าเป็นไปไม่ได้
ช็อกไปเลย
ช็อกเลยค่ะ ส่วนอย่างเฟิงวูก็ยืนอยู่กลางเวทีอย่างสง่างาม แม้จะดูเหนื่อยอ่อน แต่ก็มีออร่าสีแดงจางๆห่อหุ้มตัวไว้ทำให้เธอดูทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ ในวินาทีนั้นดูเหมือนว่าพรสวรรค์จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะคะ
ซึ่งผลลัพธ์นี้เองครับที่กลายเป็นชนวนของเหตุการณ์ต่อไป ความพ่ายแพ้ของลูกศิษย์มือหนึ่งทำให้หยางเว่ยโกรธจนขาดสติไปเลย
อืม
เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือพุ่งเข้าโจมตีหยางเฟิงวูที่อยู่ในสภาพอ่อนแรงและป้องกันตัวไม่ได้ทันที นี่คือการละเมิดกฎการประลองและศักดิ์ศรีของอาจารย์อย่างร้ายแรงเลยครับ
โอ้โห แย่มากเลยค่ะ
แต่โชคดีที่ซิงเหมิงอาจารย์ของหยางเฟิงวูไวกว่า เขาพุ่งเข้ามาขวางไว้ได้ทันเวลาพอดี
ฉากนี้เปลี่ยนอารมณ์ของเรื่องไปเลยนะคะ จากการประลองฝีมือที่มีกฎกติกา กลายเป็นการลอบทำร้ายกันซึ่งซึ่งหน้า
ใช่ครับ
การต่อสู้ของศิษย์จบลงแล้ว แต่กลายเป็นการต่อสู้ของอาจารย์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแทน แล้วซิงเหมิงที่เข้ามาขวางก็ปะทะกับหยางเว่แต่ดูเหมือนพลังจะต่างกันเกินไปนะคะ ซิงเหมิงโดนหมัดเดียวของหยางเว่เข้าไปถึงกับกระเด็นไปไกล แล้วก็กระอักเลือดออกมาเลย
ใช่ครับ เพราะระดับพลังของอาจารย์นั้นสูงกว่าศิษย์ไปอีกขั้น และตรงนี้เองครับที่ความขัดแย้งที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังการประลองทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยออกมา
มีเบื้องหลังอีกเหรอคะ
มีครับ หยางเว่ยไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะ แต่สิ่งที่เขาต้องการมาตลอดคือ เคล็ดลับแก่นแท้พลังวิญญาณระดับ 8 ที่ซิงเหม่งครอบครองอยู่ ซึ่งเป็นมรดกที่อาจารย์ของพวกเขาทั้งสองคนทิ้งไว้ให้ซิงเหม่งแค่เพียงผู้เดียวครับ
อ๋อ ที่แท้ก็มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนี่เอง ไม่ใช่แค่การแข่งขันของสำนักธรรมดา มันมีความอิจฉาริษยาส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ลึกซึ้งกว่านั้นอีกครับ มันคือปมในใจของหยางเว่ เขาเชื่อว่าถ้าเขาได้เคล็ดลับนั้นไป ป่านนี้เขาคงก้าวหน้าไปไกลกว่านี้มากแล้ว
อืม
เขาโทษว่าอาจารย์ลำเอียง และมองว่าซิงเหมิงขโมยโอกาสของเขาไป ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าแรงขับเคลื่อนของหยางเว่ไม่ได้มาจากความต้องการพิสูจน์ฝีมือ แต่มาจากความโลภและความอิจฉาล้วนๆ ซึ่งทำให้ตัวละครของเขามีมิติที่น่ารังเกียจและอันตรายมากขึ้นไปอีกครับ
และเขาก็แสดงความอันตรายนั้นออกมาจริง ๆ ด้วยการยื่นคำขู่ที่โหดร้ายมาก เขาบอกว่าจะไม่ฆ่าซิงเหมิง แต่จะทำลายวิชาฝีมือทำให้กลายเป็นคนพิการ
ครับ
แล้วก็จะทำแบบเดียวกันกับลูกศิษย์ทุกคนของซิงเหมิง โดยเฉพาะอย่างเฟิงวู เพื่อบีบให้ซิงเหมิงยอมมอบเคล็ดลับให้ นี่มันไม่ใช่การกระทำของนักสู้อีกต่อไปแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการกระทำของคนพาลที่สิ้นไร้หนทาง และไม่สนวิธีการใด ๆ อีกแล้ว นี่คือการบีบคั้นทางจิตใจที่เลวร้ายที่สุด เพราะมันเอาอนาคตของเด็กๆ เข้ามาเป็นตัวประกัน
แย่มากจริง ๆ ค่ะ
ซิงเหมิงในสภาพที่บาดเจ็บสาหัส ก็ทำได้แค่ผลักลูกศิษย์ของตัวเองให้ออกไป แล้วตะโกนบอกให้ทุกคนหนีไป ส่วนตัวเองก็เตรียมใจที่จะสู้จนตัวตายเพื่อซื้อเวลาให้
สถานการณ์ตอนนั้นคือ สิ้นหวังแบบสุดๆ เลยค่ะ ฝั่งหนึ่งบาดเจ็บสาหัส อีกฝั่งแข็งแกร่งกว่าและกำลังบ้าคลั่ง ในขณะที่หยางเว่กำลังจะลงมือขั้นเด็ดขาด ทุกคนคิดว่าจบแล้วแน่
มันดูไม่มีทางออกเลยครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่แล้วท่ามกลางความตึงเครียดนั้นเอง เย่หยู เด็กหนุ่มที่เหมือนจะอยู่นอกสายตามาตลอดเรื่อง ก็ค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ ด้วยท่าทีที่ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยว่า แค่แค่ พวกคุณต้องการแก่นแท้พลังระดับ 8 แถมยังต้องการทำลายพวกเขาด้วย ได้ถามผมหรือยัง
อือหือ การปรากฏตัวของเย่หยูในวินาทีสุดท้ายนี่คือการพลิกเรื่องที่น่าสนใจมากครับ
น่าสนใจยังไงคะ
เพราะถ้าเราดูจากข้อมูลทั้งหมด เย่หยูไม่มีพลังต่อสู้ที่โดดเด่นพอจะไปเทียบกับคนอื่นๆ ในที่นั้นได้เลยแม้แต่น้อย แต่คำพูดของเขากลับเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ดูขัดแย้งกับสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง
นั่นสิคะ
มันทำให้ทั้งตัวละครในเรื่องและคนอ่านต้องหยุดคิดว่าเด็กคนนี้เอาความมั่นใจมาจากไหน
จริงด้วยค่ะ มันเป็นฉากจบที่ทิ้งคำถามไว้ได้อย่างทรงพลังมาก ในสถานการณ์ที่อำนาจทางกายภาพดูเหมือนจะเป็นตัวตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง การก้าวออกมาของคนที่ไม่น่าจะมีพลังอะไรเลยแบบนี้ มันหมายความว่าอะไรกันแน่
และนั่นคือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ขบคิดต่อครับ ในโลกที่ถูกครอบงำด้วยพลังการต่อสู้ที่วัดผลกันอย่างชัดเจน ไพ่ใบสุดท้ายที่เด็กหนุ่มที่ดูธรรมดาที่สุดคนนี้ถืออยู่ในมือ คืออะไรกันแน่
อืม
มันอาจจะไม่ใช่พลังในรูปแบบที่เราคุ้นเคย แต่อาจจะเป็นสติปัญญา การวางแผน หรือความลับบางอย่างที่สามารถพลิกสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะถูกกำหนดไว้แล้วได้อย่างสิ้นเชิง ซึ่งนี่อาจจะเป็นการบอกใบ้ของเรื่องราวว่า พลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มาจากการปล่อยหมัดที่หนักที่สุดเสมอไปก็ได้ครับ